สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนวิชา STEM ค่ะ เรื่องฤดูกาล นักเรียนคิดว่าภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่ห้า ภาพที่หกค่ะ ดูจากภาพนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนลองสังเกตดู คุณครูให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะ นักเรียนสังเกตได้ไหมคะ ก็คือในแต่ละภาพนะคะ จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ จะมีบางที่มีฝนตก บางที่มีแดดออกแรงมากนะคะ บางที่มีอากาศเย็นเพราะว่ามีเด็กๆใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหมคะ อ่า เราอยากรู้ไหมคะว่าเรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับอะไร คุณครูจะให้นักเรียนไปชมวิดีโอนะคะ
ตอนฝนตกแดดออก
ฮ่า
มาเลยมาเลย
ฮ่า ฮะเริ่มมีเมฆแล้วฝนจะตกหรือเปล่าวะลิปดา
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแดดออกขนาดนี้ฝนไม่ตกหรอก
เอ้ยไหนว่าฝนไม่ตกไงลิปดา
เฮ้ยอย่าเพิ่งบ่นเลยนะรีบๆกลับบ้านก่อนเถอะ
เฮ้ยโถ่เอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
ปี๊บปี๊บลิปดาโพล่าตูเปียกกันเชียว เดี๋ยวฟีบัสจัดการให้นะครับ ปี๊บปี๊บ
ว้าวแห้งแล้ว
สมกับเป็นฟีบัสจริงๆเลย
เรียบร้อยเลยนะครับฟีบัสจัดให้ปี๊บปี๊บ
อยู่ๆฝนมันก็ตกลงมาได้เนอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ อยู่ๆฝนก็ดันตกลงมาซะได้แต่สมเป็นเรานะเนี่ยที่รู้จักเตรียมพร้อมเสมอเลยมีร่มสุดเลิศติดตัวมาไม่เปียกสักหยด
หืมพูดออกมาได้ก็ไดนี่พกร่มตลอดเวลาอยู่แล้วนี่นาจะฝนตกแดดออกก็ถือตลอดอ่ะ
ว้ายอ้ายทำไมเพิ่งเปียกแบบนี้ล่ะ อ๋อ เป็นเพราะพวกเธอไม่รู้จักเตรียมพร้อมก็เลยเปียกฝนใช่ไหมล่ะ
ไดนี่รู้เหรอว่าตอนไหนหน้าฝนตอนไหนหน้าร้อนน่ะ
แหม ถึงไม่รู้ก็ไม่เปียกกันเลยกันอย่ะ
โอ้เอ้ย พูดอวดอีกแล้ว
แล้วลิปดารู้หรือยังหรือยะ
เดี๋ยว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 ฟีบัสมาพอดีช่วยห้ามทั้งคู่กันหน่อยเร็ว
ปี๊บปี๊บเกิดอะไรขึ้นหรือครับปี๊บปี๊บ
ก็ลิปดากับไดนี่นะสิทะเลาะกันเรื่องตอนไหนฤดูร้อนตอนไหนฤดูฝนน่ะ
อ๋อแหละครับงั้นฟีบัสจะช่วยอธิบายให้ฟังนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันปี๊บปี๊บก่อนอื่นทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเกิดฤดูกาลที่เกิดฤดูกาลเป็นเพราะว่าโลกเราหมุนรอบตัวเองโดยมีแกนเอียงแบบนี้ครับถ้าหากโลกของเราหมุนรอบตัวเองตามแกนตรงๆจะทำให้ส่วนต่างๆของโลกได้รับแสงและความร้อนเท่าๆกันตลอดทั้งปีจะทำให้ไม่เกิดฤดูกาลบริเวณไหนร้อนก็จะร้อนตลอดบริเวณไหนหนาวก็จะหนาวตลอดครับแต่แกนของโลกจะเอียงอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศาทำให้ผิวโลกแต่ละส่วนจะได้รับแสงและความร้อนในหนึ่งปีไม่เท่ากัน ขั้วโลกด้านที่หันเข้าหาพระอาทิตย์จะมีกลางวันนานกว่าและเป็นฤดูร้อนส่วนขั้วโลกอีกด้านที่หันออกจากพระอาทิตย์จะมีกลางคืนนานกว่าและเป็นฤดูหนาวครับ
แล้วฤดูในประเทศไทยมีกี่ฤดูล่ะฟีบัส
ถ้าโดยทั่วไปแล้วบนโลกจะแบ่งฤดูได้ถึงสี่ฤดูครับแต่เพราะประเทศไทยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้มีความแตกต่างของอุณหภูมิน้อยกว่าบริเวณอื่นเลยมีสามฤดูครับคือฤดูร้อนในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมฤดูหนาวในช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แหม ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยนะที่จะไม่เคยเจออากาศหนาวเลยอ่ะเจอแต่ฝนร้อนแล้วก็ร้อนมาก
อย่าว่าแต่ไดนี่เลยลิปดาเองก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบเนอะฟีบัส
ปี๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บปี๊บปี๊บ
เออฟีบัสพังซะแล้ว
หลังจากที่นักเรียนได้ชมวิดีโอกันแล้วนะคะ คุณครูมีคำถามค่ะ นักเรียนคิดว่าประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ฤดูคะ และมีฤดูอะไรบ้าง นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ เฉลยค่ะ ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดู ฤดูแรกนะคะ ฤดูฝน ฤดู ร้อนนะคะ ที่มีแสงแดดจ้าๆนะคะ ฤดูร้อน ต่อไปค่ะ ฤดูหนาว สังเกตจากภาพนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีหมอกนะคะ ฤดูร้อนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จนไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นช่วงที่ประเทศไทยได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ แรงมากนะคะ ทุกพื้นที่ในประเทศก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าว นักเรียนลองสังเกตภาพนะคะ สังเกตท้องฟ้าในฤดูร้อนนะคะ จะเป็นท้องฟ้าที่ ไม่ค่อยจะมีก้อนเมฆนะคะ แล้วก็แสงอาทิตย์จะร้อนมากนะคะ เราไม่ควรออกไป นอกบ้านนะคะ ที่มีแสงแดดจัดๆนะคะ จะทำให้ผิวของเราอาจจะไหม้ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นลมได้นะคะ ในช่วงฤดูร้อน ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคม จนถึงกลางเดือนตุลาคมนะคะ เป็นช่วงที่มีลมมรสุมนะคะ ที่จะทำให้เกิดฝนตกเนี่ย พัดมาที่บริเวณประเทศไทยนะคะ จึงทำให้ ประเทศไทยเนี่ย มีฝนตกนะคะ แต่ก็จะมีหนึ่งภาคนะคะ ที่มีฝนตกแบบเนี้ยไปอีกนะคะ เลยไปถึงเดือนธันวาคม นั่นก็คือภาคใต้นะคะ ภาคใต้ของไทยนะคะ จะมีฝนมากกว่าภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็เวลาที่ฝนตกเราควรจะพกอะไรคะนักเรียน อ่า พกร่มนะคะ พกร่มไม่ให้เปียกฝนนะคะ หรือเราจะสวมชุดกันฝนก็ได้นะคะ ในฤดูฝนนะคะ ฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวนะคะ จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ ฤดูหนาวนะคะ จะเกิดเกือบทุกภาคยกเว้นภาคใต้นะคะ เพราะว่าภาคใต้จะมีแต่ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนค่ะ ฤดูหนาวนะคะ จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมหนาวนั่นเอง พัดเข้ามาปกคลุมที่ประเทศนะคะ ทำให้ประเทศของเราเนี่ย มีอากาศหนาวเย็นและก็แห้งนะคะ โดยเฉพาะ ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานค่ะ จะมีอากาศที่หนาวมากนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เราควรจะสวมเสื้อผ้านะคะที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ อย่างเช่น เสื้อไหมพรมนะคะ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ผ้าพันคอ หมวกไหมพรมนะคะ หรือเราสามารถผิงไฟนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเด็กๆนะคะ ผิงไฟนะคะ เพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่อบรรเทาความหนาวค่ะ เพราะว่าไฟเนี่ยมันมีมันมีความร้อนใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมถึงเกิดฤดูกาล คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าโลกของเรานะคะ มีการหมุนรอบตัวเอง และมีการหมุนรอบดวงอาทิตย์ โดยที่แกนโลกของเราเนี่ยนะคะ เอียง จึงทำให้เกิดฤดูกาล นักเรียนสังเกตนะคะ ฝั่งที่แกนโลกเอียงไปทางดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้บริเวณนั้นนะคะ เกิดเป็นฤดูร้อน แล้วก็ฝั่งด้านล่างนะคะ ที่แกนโลกเอียงออกนะคะ ออกนอกไปจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะเกิดฤดูหนาว เวลาที่โลกเราหมุนนะคะ แล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ ในโลกนะคะ เพราะว่าผืนผิวของโลกเนี่ยจะได้รับความร้อนไม่เท่ากันค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าตอนนี้นะคะเป็นฤดูอะไรเอ่ย ลองสังเกตดูนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูอะไร คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเป็นฤดูฝนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงของฤดูฝนของไทยนะคะ เมื่อเช้านะคะ มีฝนตกหรือเปล่าเอ่ย นักเรียนรู้ไหมคะว่าทุเรียนมีมากที่สุดในเดือนเมษายน นักเรียนคิดว่าเดือนเมษายนเป็นฤดูอะไรคะ ช่วยกันตอบนะคะ เฉลยค่ะ เป็นฤดูร้อนนะคะ เมษายนเป็นช่วงของฤดูร้อนค่ะ นอกจากทุเรียนแล้วนะคะ ยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆอีกนะคะ ที่ออกในฤดูร้อนนะคะ เช่น มังคุด ขนุน มะม่วง กล้วย ลิ้นจี่ เป็นต้นค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ฤดูกาลกับภาพให้ถูกต้องค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นชื่อฤดูนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นรูปภาพนะคะ ให้ลองนักเรียนลองจินตนาการนะคะ แล้วก็โยงไปด้วยค่ะ คุณครูจะเฉลยนะคะ อ่าคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ฤดูร้อนไปที่ภาพที่ อ่าภาพที่สามนะคะ ฤดูร้อน ต่อไปฤดูฝน ไปที่ภาพที่ ภาพที่สองค่ะ มีคนกำลังถือร่มนะคะ แล้วก็ใส่ชุดกันฝนนะคะ นี่คือภาพฤดูฝน ต่อไป ภาพสุดท้ายฤดูหนาว เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงใส่ชุดอะไรคะ ชุดกันหนาวใช่ไหมคะ มีผ้าพันคอด้วยนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับวิชา STEM วันนี้สวัสดีค่ะ